โลกาช่วงนี้มีโปรเจกต์อะไรที่แอบซุ่มทำอยู่หรือเปล่าคะ
ก็ถ้าเป็นอันที่ฮิตช่วงนี้ก็จะเป็นดิสนีย์คือดิสนีย์อ่ะมันหมดเร็วมากเนอะเราก็เลยไปคุยกับทางดิสนีย์ว่าเดี๋ยวเราจะทำคอลเลคชันใหม่ๆเขาก็ยินดี แล้วก็เป็นไปได้จะทำไม่ทัน Commart มันจะมีหนังเรื่องหนึ่งจากดิสนีย์แอนิเมชันเรื่องหนึ่งที่เข้าตอนใกล้ๆตอนนั้นก็คือ อืมอืมอืมมาแน่นอน เอ๊ะ เห็นไหมเนี่ย <laughs> แล้วก็นอกจากตัวดิสนีย์เองเนี่ย เราก็ยังจะมีเมาส์กับคีย์บอร์ดของตัว e-sport ที่กำลังจะกลับมา คือเราเว้นเวลาค่อนข้างนานอยู่เนะว่าเราก็เพราะว่าเราต้องการไปใช้เทคโนโลยีที่มันค่อนข้างแบบเสถียรแล้ว เพราะก่อนหน้านี้คือมีเมาส์ใหม่ๆออกมาถี่มากๆ คีย์บอร์ดใหม่ๆออกมาถี่มากๆ แล้วเทคโนโลยีมันยังไม่เสถียรยังไม่ลงตัว ก็จะมีเป็นคีย์บอร์ด magnetic นะครับ เป็น Ashura ที เอ็ม อาร์ คืออาจจะมีคนเคยเห็นตาม Commart แล้ว แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ Garuda สอง Garuda สอง นี่ก็จะเป็นเมาส์ e-sport ตัวใหม่ที่เป็นทรงมาตรฐานยอดฮิตครับผมน้ำหนักไม่เกิน ห้าสิบ กรัม ก็เราพยายามจะทำให้ทัน Commart นะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ พฤศจิกายนนี้เหมือนเดิม แต่ถ้าไม่ทันก็ต้องขอโทษด้วยครับ มาสายทุกทีของผมคือ เอาเข้าจริงคีย์บอร์ดแล้วก็สัญญาไว้เป็นปีแล้วแหละ แต่มันเทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็วเนาะเราพยายามทำให้มันดีที่สุดลูกค้าจะได้ไม่ต้องเสียดายที่ซื้อไว้เจอกันครับ